โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งอยู่เลขที่ 223/1 หมู่ที่ 7 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันมีนักเรียน 189 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทั้งหมด 11 คน จุดเน้นที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้เรียนและผู้รับบริการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม 8 ประการ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตที่ดี ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น รู้จักคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ มีทักษะการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น โดยใช้กระบวนการลูกเสือ โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกฝนตนเองเกี่ยวกับการใช้สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่พร้อมด้วยความรู้และความดี โดยนำนักเรียนเข้าแข่งขันตอบปัญหาธรรมะ และสอบธรรมศึกษา จุดเน้นที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ผู้เรียนและผู้รับบริการมีความรู้ ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม เอกลักษณ์ และจิตสำนึกรักบ้านเกิด จุดเน้นที่ 3 ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนระดับประถมศึกษาสามารถอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น โรงเรียนได้จัดทำโครงการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โดยกำหนดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น กิจกรรมอ่านหนังสือให้ผู้ปกครองฟัง กิจกรรมคิดเลขเร็ว โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ มุ่งพัฒนาทักษะการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียนของผู้เรียน มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเล่าข่าวประจำวัน กิจกรรมพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและคณิตศาสตร์ เช่น การเปิดพจนานุกรม การต่อคำศัพท์ภาษาไทย การต่อสมการคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมความรู้สร้างความสุขให้แก่ผู้เรียน จุดเน้นที่ 4 ส่งเสริมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยครบทุกด้าน โรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการหนูน้อยสุขภาพดี พัฒนาการครบทุกด้าน โครงการสุขภาพจิตดีมีสุนทรียะทางดนตรีและศิลปะ พัฒนาการครบทุกด้าน โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย กิจกรรมการเคลื่อนไหว กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง เกม และการละเล่นพื้นบ้าน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนได้ดำเนินงานตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ จึงมีการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม และการสอนเสริมในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียนชั่วโมงแรก พัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จุดเน้นที่ 5 พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนได้ดำเนินโครงการพัฒนาการอ่าน เขียน สื่อสารภาษาอังกฤษ โดยมีกิจกรรมนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ English Speaking Day มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ ให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านการสื่อสาร เช่น การเล่านิทานภาษาอังกฤษ การร้องเพลงสากล ซึ่งทำให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น จุดเน้นที่ 6 ส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย เป็นผู้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างยั่งยืน เห็นได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ การจัดกิจกรรมคัดแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน การคัดแยกขยะที่สามารถผลิตและนำกลับมาใช้ใหม่ โดยนำไปขายสู่กระบวนการรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก โลหะ และกระดาษ และนำรายได้จากการขายขยะสนับสนุนในการจัดกิจกรรมอื่น ๆ ภายในโรงเรียน การจัดกิจกรรมรณรงค์ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ โดยจัดตั้งแกนนำนักเรียนเพื่อให้ความรู้แนะนำเพื่อนๆน้องๆ บริเวณหน้าเสาธงและภายในชั้นเรียน การจัดกิจกรรมกำจัดใบไม้แห้ง โดยหลีกเลี่ยงการเผาใช้วิธีการรวบรวมใบไม้แห้ง ไว้ใช้ในการทำปุ๋ย และนำปุ๋ยมาใช้ภายในโรงเรียน การร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อพ่อ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ จึงเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย รักโลก รักสิ่งแวดล้อม จุดเน้นที่ 7 ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนมีการดำเนินโครงการส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการเรียนรู้ ICT และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning จุดเน้นที่ 8 สร้างโอกาสทางการศึกษา ครอบคลุมทุกพื้นที่ โรงเรียนเปิดโอกาส ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้เด็กทุกกลุ่มได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน ตามสิทธิและเป็นธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย จุดเน้นที่ 9 พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามกรอบจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพครู มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความรู้ความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนและสถานศึกษา จุดเน้นที่ 10 พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาของจังหวัด โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย มีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ที่สามารถให้บริการได้ตรงต่อความต้องการ และเชื่อถือได้ โดยยึดหลักก่อให้เกิดประโยชน์การใช้สอย ได้ข้อมูลสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ และทันสมัย จากการดำเนินงานบริหารสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา ครู และผู้เรียนมีศักยภาพที่เป็นเลิศ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายดังนี้ รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษาระดับเพชรปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 นางสาวเกษลินเกตแก้ว และนางสาวสุทางรัตน์พาไทยสงฆ์ได้รับรางวัลระดับดีเด่น นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ประเภทประถมศึกษา ขนาดจำนวนนักเรียน 141-210 คน โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เด็กหญิงนันพัฒน์ ห้อยพรหมราช ได้รับรางวัลเข็มฝีมือศรทอง บรรเลงซออู้ ระดับประถมศึกษา ในการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ครั้งที่ 6 พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย จึงเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เรียนดี มีคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน
บ้านใหม่ธงชัยเราเด่นเป็นสง่า ในวิชากีฬาวัฒนธรรม